สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มจะมาต่อสายเครื่องซักผ้าให้ดูนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นหัวนะ เราขายแยกนะ มันมีสองตอนกับตอนเดียว ส่วนใหญ่ตอนล่างคนไม่ค่อยใช้นะคะ ที่มีไขน็อตนะนะ เรากดตัวนี้ลงนะคะ ดึงตัวนี้ขึ้นค่ะ เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาให้เปลี่ยนเนี่ยนะ เนี่ยเป็นสายที่อยู่ตามบ้านเนี่ยเขาจะหลุดมาแบบนี้นะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง มันจะย้ำสายมานะคะ เราไปนั่นไม่ได้ ตัวนี้เราใส่เข้าไปในนี้ เวลาเราใส่เรากดลง กาวร้อนเนาะ นี่เรากดลงเห็นไหมคะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปแค่นี้เองนะคะ ตัวนี้จะใส่กับก๊อกซันว่าสี่หุ่นก้านแดงคือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ลูกค้าดู เพราะมันจะมีบ่าอยู่คุณเห็นไหมมันจะล็อกอยู่ข้างบน เราไม่ได้ใช้แรงนะ เราจะค่อยๆหมุนล็อกนะคะ อ่านี่ก๊อกก้านแดงนะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู มันมีเทคนิคเวลาใส่นะคะ เราอย่าใช้แรงนะ มันใช้หลักนะคุณ เห็นไหมคะ ตัวนี้มันจะเป็นบ่า คุณเห็นไหมมันจะเป็นขอบตัวนี้ เดี๋ยวน็อตจะมาอยู่ข้างบนตรงนี้ อันนี้ก๊อกซันว่าก้านแดงนะคะ ข้างในเป็นทองเหลืองนะ ตัวนี้นะคะ เป็นสายเครื่องซักผ้าน้ำเข้า เวลาเราใส่เทคนิคของมันคือเราต้องหมุนเกลียวขึ้นมา เห็นไหมคะ คุณเห็นเหล็กนี้ไหม หมุนเกลียวขึ้นมาแล้วคลายน็อตออกนะคะ เนี่ยเราคลายน็อตออก เนี่ยคลายน็อตสี่ตัวออก นี่นะคะ คุณคลายน็อตสี่ตัวออกแล้วนะ นี่ตรงนี้นะ อย่าคลายหมดนะ เดี๋ยวลูกยงลูกยางร่วงอีก ก่อนคลายเราหมุนตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ หมุนเหล็กนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันพุ่ง คุณค่อยๆใส่ก๊อกสี่หุ่นนี้เข้าไปในรูนี้ ในหลุมเห็นไหมคะ พอใส่เสร็จคุณก็ล็อกน็อต เนี่ย ล็อกเบาๆนะ อ่ะ อันนี้นะคะ เราไขน็อตเรียบร้อยแล้วนะ ยึดเบาๆ พอยึดเสร็จ เทคนิคมันคือเราต้องหมุนกลับ
แล้วก็ค่อยๆหมุน
อ่า ค่อยๆหมุนตัวนี้แล้วมันจะค่อยๆดูดเข้าดูดเข้านะคะ อันนี้เราสาธิตได้ดูก่อนจริงๆ คุณต้องไปล็อกตัวนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปหมุนตรงนี้ลำบาก สวัสดีจ้าพี่แป๋วนี่ค่ะ อ่ะ เราหมุนบอลตึงมือ หรือไม่งั้นก่อนใส่เนี่ย เราก็ดึงตัวนี้ออกก่อน
ตัวบนออกก่อน
อ่า แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็ไปหมุนตรงนั้นให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้กลับเข้า เวลากลับเราก็กดลงแล้วก็ค่อยล็อกขึ้นไปแค่นี้เอง นะ
ให้มันล็อกเข้าล็อก
อืม ใช่ ให้มันเข้าล็อก
ให้มันเข้าล็อก
แค่นี้เองค่ะ น้ำก็ไม่รั่วแล้วนะคะ สนใจก็มาดูสินค้าได้ที่ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ